ครับไปเล่กันต่อที่จังหวัดชุมพรกันมั่งกับน้องอิงออมผู้ว่าเนี่ยแกจัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและก็ความเป็นไทยในกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครับ
ค่ะ
นายชนดินเกิดส้มนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนางปาวีริชาเกิดส้มนะครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรหัวหน้าส่วนราชการนะครับและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดชุมพรร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และกิจกรรมผู้ว่าพาทำบุญวัดวัดวันธรรมสวนะของจังหวัดชุมพรนะครับขับเคลื่อนขจัดความยากจนครับและก็พัฒนาทุกคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกณวัดธรรมท่าวรตำบลทุงตะไคร่อำเภอตะกั่วทุงเข้าไปกับอำเภอทุงตะโกจังหวัดชุมพรครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะก็ได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากนั้นก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนแล้วก็จิตอาสาค่ะบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์เครื่องใช้วัสดุทางการเกษตรพืชพันธุ์ผักนะคะชุดตรวจ เอ ที เค เจลเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหน้ากากอนามัยกันก็มีการถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะสำหรับกิจกรรมผู้ว่าพาทำบุญวันธรรมสวนาจังหวัดชุมพรค่ะก็เป็นนโยบายที่ผู้ว่าที่ชุมพรนี่แหละค่ะท่านก็ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นการขับเคลื่อนของการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือบุคคลด้อยโอกาสผู้ยากไร้กลุ่มเด็กเปราะบางผ่านกิจกรรมทางศาสนาสู่จังหวัดชุมพรสงบอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ครับ อืม อืมนะครับอ่ะ
อันนี้ที่ชุมพรนะก็มีการรวมกันเขาเรียกว่าเป็นจิตอาสา
รวมพลังกันนะจิตอาสานะครับ
นะคะ